เขามาใหม่กันอีกแล้วครับสำหรับเจ้าตัวสกูตเตอร์รุ่นนี้นะครับเป็นตัว ninebot F สอง Pro นะครับ หลังจากที่ผมได้รีวิวเจ้าตัว ninebot Max จี สอง มาแล้วใช่ไหมตัวนั้นก็เรียกว่าเป็นตัวรุ่นท็อปของทาง ninebot เลยที่เรียกว่าวิ่งได้เร็วมากแบตเตอรี่ใหญ่มากมีทั้งโช้คหน้าโช้คหลังเรียกว่าสุดยอดมากๆสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะได้ตัวสกูตเตอร์ไฟฟ้ารุ่นท็อปนะครับแต่ก็นะพอมันเป็นอะไรที่รุ่นท็อปอะราคามันก็สูงมากใช่ไหมครับวันนี้ครับผมมีสกูตเตอร์ที่เรียกว่าเน้นพกพามากกว่าเดิมเพราะว่าน้ำหนักของเขาเนี่ยอยู่เพียงแค่ สิบแปด กิโลกรัมนิดๆเท่านั้นทำให้มันสามารถพกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกนะครับแล้วพอพอพับอย่างเงี้ยเนี่ยมันสามารถใส่ท้ายรถได้ค่อนข้างสะดวกมากยิ่งขึ้นซึ่งเจ้าตัว F สอง Pro ตัวนี้เนี่ยเขามีการอัปเกรดนะครับในเรื่องของตัวโช้คนี่เขาจะมีโช้คหน้าเพิ่มขึ้นมานะครับจากตัวก่อนหน้าเนี่ยมันจะไม่ได้มีโช้คใช่ไหมรุ่นนี้มีโช้คแล้วซึ่งตัวโช้คของเขาเนี่ยมีระยะยุบถึง สามสิบห้า มิลด้วยกันนะทำให้เวลาเราขี่เจอทางที่ไม่ค่อยเรียบอะไรต่างๆเนี่ยมันจะทำให้คล่องตัวมากยิ่งขึ้นแล้วก็ในส่วนของตัวล้อนะครับตัวนี้จะเป็นล้อ สิบ นิ้วซึ่งเขามีความพิเศษตรงที่ถ้าสมมติคุณวิ่งวิ่งอยู่แล้วตะปูตำรูใหญ่ไม่เกิน สี่ มิลเนี่ยมันจะมีน้ำยาประสานยางด้านในด้วยเออทำให้มันแบบรั่วปุ๊บปะตัวเองได้ในทันทีคุณสามารถขี่ต่อไปได้สบายๆนะครับแล้วก็ความเร็วตัวนี้มีการอัปเกรดมาใหม่พอมันเป็นรุ่น Pro อ่ะมันสามารถวิ่งได้ความเร็วสูงสุดถึง สามสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยมอเตอร์ที่มีถึง เก้าร้อย วัตต์นะครับพอเวลาผมพูดอย่างเงี้ยหลายๆคนก็บอกแล้วโอ้โหน้ำหนักก็เบามอเตอร์ก็แรง speed ก็สูงอย่างนี้เนี่ยระยะทางสั้นแน่นอนไม่ครับถ้าสมมติคุณวิ่งในโหมดธรรมดานะครับจะวิ่งได้ถึง ห้าสิบห้า กิโลแต่ถ้าสมมติคุณวิ่งในโหมดสปอร์ตเนี่ยจะได้อยู่ที่ สี่สิบ กิโลด้วยกันนะครับก็เรียกได้ว่าวิ่งใช้งานเหลือๆและที่สำคัญเลยเขาอัปเกรดในเรื่องของระบบความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับตัวเบรกนี่เข้ามาดูกันตัวเบรกตัวนี้นะครับมันจะเป็นในส่วนของตัวดิสเบรกนะครับที่เบรกได้หนึบมากอันนี้ผมชอบมากๆนะครับคุณสามารถตั้งค่าสายเบรกอะไรต่างๆได้ด้วยตัวเองคุณสามารถปรับระดับได้การหมุนตรงนี้นะครับก็หมุนได้ทั้งหมดเลยมีไฟที่เรียกได้ว่าช่วยสะท้อนนะครับมีตัวจุดสะท้อนไฟเวลาคุณวิ่งไปตามจุดต่างๆนะครับด้านหน้าตรงนี้ก็มีไฟทับทิมนะครับในส่วนล้อหลังก็มีไฟทับทิมเช่นเดียวกันซึ่งตัวมอเตอร์เมื่อกี้ที่ผมพูดว่ามอเตอร์ เก้าร้อย วัตต์อ่ะมันจะอยู่ในส่วนของตัวล้อหลังนะครับคันนี้เป็นการขับเคลื่อนด้วยล้อหลังจัดเต็มเรื่องของความปลอดภัยและต่อมานะครับในเรื่องของความปลอดภัยโอ้โหรุ่นใหม่ๆนี่เน้นความปลอดภัยเยอะมากตัวมอเตอร์ของเขาเนี่ยจะมีตัวระบบ traction control เหมือนรุ่นพี่เลยรุ่นพี่ที่ผมรีวิวตัว จี สอง Max ไปนะครับเขาก็จะมีตัว traction control ตัวนี้มีเหมือนกันเวลาคุณไปวิ่งเจอทรายอะไรต่างๆใช่ไหมมันจะลื่นเขาสามารถตัดกำลังมอเตอร์แล้วก็ทำให้มันมี grip เกาะกลับขึ้นมาใหม่แล้วก็ค่อยวิ่งต่อไปได้นะครับโดยการไม่จำเป็นต้องยกคันเร่งเลยเอ้ยอันนี้มันถือว่าดีนะครับเหมือนรถยนต์น่ะที่เขามีระบบ traction control ที่พอเวลาคุณกดคันเร่งจนมันตูดสะบัดเขาก็จะตัดกำลังเครื่องยนต์แล้วก็ให้มันเกาะมาใหม่อันนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับต่อมาจะเป็นในส่วนของตัวนี้อ่ะผมขอยกลงมาดีกว่าให้ดูว่ามันยกได้สบายจริงนะครับน้ำหนักประมาณ สิบแปดจุดห้า กิโลนะครับก็ยกได้นี่ อ่ะวางดูนะครับ ตั้งครับปุ๊บล็อกทันที นี่คือเป็นระบบล็อกคอรูปแบบใหม่นะครับ คือระบบล็อกแบบเก่าเนี่ยมันจะค่อนข้างยากนิดนึงตรงที่คุณจะต้องมี สอง มือในการประคองในการล็อกครั้งแรก แต่เนี้ยคุณแค่สะบัดขึ้น มันจะล็อกแบบ auto และคุณก็ล็อกตัว safety อีกหนึ่งรอบครับเนี่ยเนี้ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาในเรื่องของการใช้งานจริงๆ แน่นอนพอคุณวิ่งตอนกลางคืนน่ะ มันจะมีในส่วนของเรื่องความปลอดภัยเวลาคุณอยากจะเลี้ยวใช่ไหมครับ ไฟเลี้ยวนะครับ มีเหมือนรุ่นพี่คุณสามารถเปิดไฟเลี้ยวได้ตรงปลายแฮนด์นะครับ ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา นี่ใช้ตัวนิ้วโป้งกดตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวความยาวความกว้างของแฮนด์เนี่ยรุ่นก่อนหน้าจะสั้นกว่านะครับ รุ่นใหม่เนี่ยจะยาวกว่ามากยิ่งขึ้นนะครับทำให้เวลาเราเลี้ยวเนี่ยมันจะดูมั่นคงแล้วก็เลี้ยวได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้สำคัญมากเพราะว่าสกูตเตอร์เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าล้อค่อนข้างเล็กนะครับ การเบรกอันนี้มีเบรกมาให้หนึ่งฝั่งนะครับ ซึ่งพอเราเบรกปุ๊บเนี่ย นี่เบรกล้อหน้าเป็นดิสเบรกที่เรียกได้ว่าเร็วมาก พอเรากดเบรกปุ๊บไฟเบรกด้านหลังจะติดแบบ real time ทันทีนะครับทำให้เวลาเราใช้งานเนี่ยมันจะปลอดภัยอ่ะเอาเอาเป็นว่ารุ่นใหม่ๆเนี่ยเพิ่มความปลอดภัยเพิ่มฟังก์ชันความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ในส่วนของตัวกระดิ่งนะครับเขามีอยู่ สอง แบบ อันนี้รูปแบบปกติดูโบราณ แต่ถ้าคุณอยากจะล้ำ นี่เป็นไงเป็นแบบดิจิตอล เออทำได้นะครับ ต่อมาในเรื่องของการขับขี่ ผมพูดตรงๆนะ ตัว Ninebot Max จี สอง ผมก็ยังใช้งานอยู่ทุกวันนี้สภาพตอนนี้ก็คือเละเทะไปหมดเอาไปขูดนู่นขูดนี่นะครับ ที่ผมขี่มาเทียบกับตัว gen แรกๆของทาง ninebot นะครับ จะมีความแตกต่างในเรื่องของการขับขี่ การขับขี่ตัวมอเตอร์ตัวเก่าเนี่ยมันจะให้รู้สึกอารมณ์ไม่ได้ smooth เท่ารุ่นใหม่ๆ รุ่นใหม่เนี่ยมอเตอร์มันจะ smooth มากกว่านะครับ โดยเฉพาะการขึ้นทางชันเนี่ยตัวรุ่นใหม่ทำได้ดีมากๆนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าสามารถขึ้นทางชันได้สูงถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะครับ ด้วยกำลังมอเตอร์ เก้าร้อย วัตต์เนี่ยมันสามารถขึ้นทางชันได้แบบสบายๆ คุณขี่ไปเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยแรงมันจะพอไม่พอ อันเนี้ยชิลๆเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องการรับน้ำหนักตัวนี้เนี่ยถ้าสมมติคุณแบบตัวใหญ่ตัวอ้วนจะไหวหรือเปล่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลสบายๆ อย่างส่วนตัวผมเนี่ยผมหนักอยู่ประมาณ เจ็ดสิบอ่าถ้าสมมติมีผู้หญิงด้วยอยากจะซ้อนนะครับน้ำหนักสัก ห้าสิบเนี้ยสบายเลยนะ ห้าสิบบวกเจ็ดสิบ เหลือเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเอาจริงๆเนี่ยมันเกินก็ได้นะ ผมก็เคยนะเอาจริงๆผมเป็นคนแนวพี่เลนอยู่แล้ว เจ็ดสิบสอง คนขึ้นน่ะมันยังขี่ไหวสบาย แต่อันนี้ก็อาจจะต้องระวังยางระเบิด แต่ผมแนะนำนะครับ ไม่ควรซ้อนสองสำหรับสกูตเตอร์ อันตรายมากนะ ล้อมันค่อนข้างเล็ก มันจะสะบัดค่อนข้างแรง แล้วก็เวลาเล่นเนี่ย พยายามใส่หมวกกันน็อก ใส่รองเท้า ใส่สนับอะไรต่างๆ เพื่อเป็นการ safety วันนี้ในการขี่ทดสอบเนี่ย ผมอาจจะไม่ได้ใส่ safety เพราะผมขี่ในหมู่บ้านแล้วก็ใช้จนชินมากๆ เรียกได้ว่า
ผมก็มีความประมาทอยู่ในตัวนิดนึง
แต่ถ้าใครเอาไปเล่นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับอ่ะไฟด้านหน้า ตัวนี้เป็นไฟที่เรียกว่าโคตรละสว่าง คุณสามารถกดหนึ่งทีนะครับ เพื่อเป็นการเปิดไฟได้นะครับ ซึ่งไฟตัวนี้ส่องสว่างได้ค่อนข้างไกลมากๆนะครับ แล้วก็ถ้ากดอีกหนึ่งครั้งเนี่ยก็จะเป็นการปิดไฟนะครับ ส่วนเรื่องของการขับขี่ปรับโหมดได้ สาม รูปแบบนะครับ ถ้ามาดูที่หน้าจอตรงนี้ครับเขาก็จะมีโหมดการขับขี่เนี่ยสามแบบด้วยกันนะครับ กด สอง ครั้งจะเป็น Eco Mode กดอีก สอง ครั้งจะเป็น Drive Mode นะครับ แล้วก็กดอีก สอง ครั้งเนี่ยจะเป็น Sport Mode นะครับ ผมก็ Sport Mode วิ่งได้ความเร็วสูงสุดที่ สามสิบสอง กิโลเมตร เดี๋ยวจะมีคนถามอีก ผมเห็นมีตัว เอฟ สอง กับ f สอง Pro F2 Pro ได้ สามสิบสอง นะครับ ถ้า F2 ปกติเนี่ยได้แค่ สามสิบ จะมีความเร็วที่แตกต่างกันนะครับ อ่ะ ต่อมาพูดไปเยอะแล้วเรามาดูในส่วนของตัวแอปพลิเคชันกันดีกว่า บอกได้เลยว่าเขามีการอัปเดตมาใหม่ด้วยหน้าตานี่ดูดีมากกว่าเดิมเนี่ยเขาก็จะมีบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ วิ่งได้ ห้าสิบสี่ กิโล อ๋อ ผมชอบอย่างหนึ่งเขาคำนวณฉลาดมากคือ เขาจะบอกระยะทางว่าจะวิ่งได้เท่าไหร่ที่โหมดไหนด้วยนะครับ ตอนนี้ผมปรับเป็นโหมด Eco เขาบอกว่า ห้าสิบสี่ กิโลใช่ไหมผมจะลองปรับเป็นตัว D โหมดวิ่งได้ สี่สิบสี่ กิโลนะครับ พอผมปรับเป็นตัว S Mode เนี่ยวิ่งได้ สามสิบเก้า กิโล ก็ตามที่ผมบอกแหละ ถ้าสมมติคุณวิ่งเป็นแบบ Eco Mode อะวิ่งได้ ห้าสิบห้า โล ถ้าสมมติเป็น Sport Mode ก็จะได้แค่ สี่สิบ โลนะครับ ยิ่งเร็วเท่าไหร่ แบตเตอรี่ยิ่งเปลืองเท่านั้นนะครับ มีตั้งค่า power off ได้นะครับ set password ของคันนี้ได้นะครับผม แล้วก็ตั้งค่าในเรื่องของการ generate นะครับเนี่ยสามารถตั้งค่าได้ทั้งหมดเลยเนาะแล้วก็ cruise mode อันนี้สามารถตั้งค่าเปิดปิดในส่วนของตัว cruise mode ได้ว่าต้องการกี่วิต้องการเปิดอะไรยังไง อันนี้เซตได้ทั้งหมดนะครับนี่วิ่งไปเท่าไหร่ อันนี้วิ่งไป สองจุดสี่ กิโล ผมก็มีเล่นแค่เล็กๆ น้อยๆนะครับได้ลองขี่ก็รู้สึกว่า happy แล้วโอเคมาก เดี๋ยวหลังจากเนี้ยเราจะไปลอง test จริงจังกัน เขาจะมี โอ บี ดี บอกด้วยว่าเคยวิ่งไปกี่กิโลแล้วนะครับ แต่ที่สำคัญครับ นี่เป็นสกูตเตอร์ที่มี Apple AirTag หลายคนงงอะไรคือ Apple AirTag มันก็คือ Apple AirTag ที่ Apple เขาขายนี่แหละไอ้ที่ตัวเหรียญกลมๆเนี่ย จริงๆ ผมมีตัว Ninebot Max ตัวเก่านะครับ ผมก็จะใช้วิธีถอดคอแล้วก็หย่อนตัว Apple AirTag ซ่อนเข้าไว้ใช่ไหม เราก็ต้องเสียเงินอีกรอบนึง ต้อง pairing ต้องเปลี่ยนถ่าน แต่เจ้าตัว Ninebot ตัวนี้เขามี Apple AirTag นะครับ มันคือยังไง มันคืออะไรนะครับเนี่ย ผมจะมีตัวหนึ่งที่ผมผูกเอาไว้แล้วนะครับ เราจะลองดูเข้าแอปค้นหาของฉันนะครับ Ninebot Max ตัวนี้มันก็จะมีบอกนะครับว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนอยู่ที่บ้านนะครับเนี่ยก็สามารถ setting ได้ ซึ่งเจ้าตัว F2 Pro ตัวนี้สามารถเซต Apple AirTag ได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นเครื่องตัวนี้มันจะหายไปไหนคุณเอาไปจอดหน้าเซเว่นเนี่ย เอาไปจอดได้เลย ถ้าโจรมาขโมย คุณก็แค่เปิดแอปพลิเคชัน แล้วก็ขับรถหาตามไปถึงที่นะครับ ยังไงยังไงมันก็ไม่หาย เพราะว่าเครื่องเนี่ยมันผูกเอาไว้กับหน้าจอดิจิตอลเลยนะครับ ถือว่าตอบโจทย์คนเมืองได้เป็นอย่างดี โจรเยอะใช่ไหม ฝัง Apple AirTag ไปเลย อันนี้ถือว่าเจ๋งมากนะครับ โอเค ประมาณนี้อ้อลืมพูดอีกหนึ่งเรื่องนะครับ เรื่องของการชาร์จแบตเตอรี่ ตัวแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยเขาจะอยู่ช่องตรงนี้นะครับ มีรูที่เอาไว้เสียบชาร์จแบตเตอรี่ได้ เขาจะเป็นอะแดปเตอร์แยกแตกต่างกับรุ่นพี่นิดนึงที่สามารถเสียบสายชาร์จได้เลยเนาะ เรื่องของการกันน้ำสามารถลุยได้นะครับ body เนี่ยป้องกันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า นะครับ ตัวแบตเตอรี่ป้องกันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ หก หมายความว่าถ้าสมมติน้ำเข้าไปใน body แล้วเนี่ยก็ยังไม่ต้องกลัวช็อต เพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยป้องกันได้ดีมากกว่าตัว body นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองขี่จริง ๆ จัง ๆ กันดีกว่าว่าใช้งานแล้วเป็นไง feeling ที่ผมจะตอบโจทย์คุณเนี่ยจะเป็นยังไง ไปชมกันครับ เดี๋ยวนี้เราจะลองทดสอบอัตราเร่งและก็ระยะเบรกกันดูนะครับ ซึ่งอัตราเร่งเนี่ยบอกได้เลยว่าแป๊บเดียว สามสิบสอง ถึงเส้นตรงนั้นก็คือ สามสิบสอง แล้ว แล้วผมจะลองเบรกสุดตัวดูนะครับว่าใช้ระยะเท่าไหร่ สาม สอง หนึ่ง เบรก เรียบร้อย ดิสเบรกนี่คือแบบไว้ใจได้นะครับแล้วก็อันนี้ผมยังไม่ได้ตั้งเบรกเลยนะถ้าสมมุติคุณแบบว่าเฮ้ยระยะเส้นนี้มาถึงเส้นนี้จากความเร็ว top speed สามสิบสอง คุณอยากจะเบรกให้หนึบมากกว่านี้คุณสามารถตั้งสายเบรกให้มันหนึบมากยิ่งขึ้นได้ก็จะลดระยะเบรกนะครับแต่อันเนี้ยต้องมีข้อระวังนิดนึงถ้าคุณเป็นคนขี่เร็วมากๆคุณจะต้องถ่วงน้ำหนักที่ข้างหลังค่อนข้างเยอะเพราะมันเบรกที่ล้อหน้ามันอาจจะยกล้อหลังได้อันนี้ต้องระมัดระวังแต่ผมรู้สึกว่าการเบรกล้อหน้าอย่างเงี้ยปลอดภัยมากกว่าเบรกล้อหลังตรงที่คุณกดเท่าไหร่ล้อมันก็ไม่ลากถ้าคุณตั้งแฮนด์นะครับให้มันตรงเป๊ะๆ grip มันจะดีมากอันนี้บอกได้เลยว่าสุดยอดครับ ไปครับลองขี่ใช้งานจริงๆกันว่าเป็นยังไงกันบ้างไป ความเร็ว top speed ขึ้นไวนะครับก็ได้สูงสุดสามสิบสองอันนี้เรียบร้อยเข้าโค้งชะลอสักนิดเติมคันเร่งไปหน่อยวิ่งได้แล้วไปเดี๋ยวผมลองไปวิ่งถนนใหญ่สักรอบนึงครับไปกับสองกิโลอ่ะเดี๋ยวเราลองดูอัตราเร่งทางตรงกันนะครับผมซึ่งอัตราเร่งทางตรงเนี่ยเราจะไม่สามารถกดออกได้แต่ว่าจะต้องไถไปนิดนึงแล้วกดไป นี่สามสิบสองเรียบร้อย ถือว่าเร็วมากนะครับ วิ่งนิ่มวิ่งนุ่มเพราะว่ามีโชค นะครับ สบายครับผมขอปรับมุมกล้องขึ้นมานิดนึง อ่ะเดี๋ยวเราจะลองวิ่งบนฟุตบาทหนึ่งรอบปุ๊บ ยกขึ้นง่ายๆนะครับแล้วก็ลองลูดฝาท่อดู ปึ๊บ ฝาท่อปึ๊บ ปึ๊บ นี่ลูดง่ายๆอุ้ยเจออุปสรรคเราต้องเบรกนะครับนี่คือฟุตบาทสไตล์ไทยแลนด์ อันเนี้ยใช้จริงมันก็จะมีอย่างเงี้ยแหละครับที่มันเป็นทางทุลักทุเล พอมันมีโช้คอ่ะมันมั่นใจกว่าเดิม นะผมยืนขี่ชิลเลย ความเร็วไม่มีตกนะครับคือกำลังมอเตอร์เก้าร้อยวัตต์อ่ะไม่ต้องกลัว heat เลยคุณจะขี่แบบเต็ม max ยันแบบแบตหมดจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ จนสุดเนี้ยขี่ได้นะครับแล้วก็ตอนนี้นะถ้าสมมุติคุณเปิด Cruise Mode ไว้นะครับคุณสามารถปล่อยคันเร่งได้เพราะว่าพอมันคาที่ความเร็วสามสิบสองครบห้าวิอ่ะปล่อยคันเร่งปุ๊บมันจะกลายเป็น Cruise Mode ก็คือไม่ต้องกดแช่แต่ถ้าสมมุติคุณไม่ได้เปิด Cruise Mode ปล่อยคันเร่งความเร็วก็จะ drop อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าคุณชอบแบบไหนอันนี้ผมไม่ได้เปิด Cruise Mode นะครับ ระยะทางออกหน้าหมู่บ้านผมไปถึงปากซอยก็ หนึ่งจุดสอง กิโลไปกลับก็ สองจุดสี่ กิโล นะครับออกถนนใหญ่เปิดไฟเลี้ยวขวาเตรียมออกนี่ไฟเลี้ยวขวา เบรกชะลอครับแล้วก็ค่อยๆข้ามถนนกันไป เปิดไฟเลี้ยวซ้ายเพราะเราจะเข้าเลนซ้ายนี่แล้วก็หลบมุม speed คือมันค่อนข้างเหลือกินเหลือใช้ อัตราเร่ง torque มันแบบค่อนข้างปลอดภัยคือออกถนนใหญ่มันก็อันตรายแหละแต่พอมันแรงปุ๊บอ่ะมันก็ขี่ได้ดีมากยิ่งขึ้นนี้หลุมเนี้ยถ้าเป็นรุ่นเก่าอ่ะมันก็อาจจะดีๆหน่อยแต่พอตัวนี้มีโช้คมันก็สามารถรูดฝาไปได้ เรียบร้อยครับเป็นระยะทาง สองจุดสี่ กิโลแบตเตอรี่ผมยังเต็มอยู่เลยนะครับยังไม่ลดเลยสักขีดหนึ่ง อ่ะไปเดี๋ยวเราไปสรุปการใช้งานจริงกันนะครับว่าขี่แล้วเป็นยังไงบ้างไป ว้าก็ บอกตรงๆว่าการขับขี่ดีมากดีจนแบบเรียกว่าไงอ่ะสำหรับสกูตเตอร์ที่มันมีโช้คอ่ะพอเวลาคุณเจอรอยต่อถนนพวกฝาท่ออะไรพวกนี้มันจะไม่รู้สึกแบบขี่ข้ามแล้วแบบสกูตเตอร์มันลอยรู้สึกล้อมันไม่เกาะถนนนะครับพอมันมีโช้คอ่ะพอตอนที่เราลงฝาท่ออะไรต่างๆก็แล้วแต่เนี่ยล้อมันจะยังอยู่กับถนนตลอดเวลาทำให้เวลาเราขี่เนี่ยมั่นใจมากกว่าเดิมมันได้ grip ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของกำลังมอเตอร์อย่างที่ผมบอกไปรุ่นใหม่ๆเนี่ยกำลังมอเตอร์มันดีมากอ่ะเดี๋ยวผมลองขึ้นทางชันตรงนั้นฝากตากล้องหันไปเลยครับอันเนี้ยผมขี่ประจำกันนะครับตรงเนี้ยคือขึ้นได้ smooth ผมปล่อยผมเร่งต่อผมปล่อย ผมลองเร่งต่อเห็นไหมครับกำลังมอเตอร์มันเหลือมากเออ ขี่ได้แบบชิลมากในส่วนของตัวนี้นะครับซอกแซกอะไรต่างๆเงี้ยมันค่อนข้างตอบโจทย์ได้ดีอ่ะเดี๋ยวผมกลับไปมุมเดิม ขี่ชิลมากมันใช้งานค่อนข้างสะดวกนะครับเหมาะสำหรับคนที่แบบว่า ไปขี่ตามในเมืองรถติดไม่อยากขี่มอเตอร์ไซค์ไม่อยากขับรถยนต์ขี่สกูตเตอร์ไปก็ได้นะครับแล้วก็ชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยห้าสิบห้ากิโลแต่ผมตีใช้จริงนะก็อยู่ประมาณสี่สิบกิโลสบายๆเลยก็ลองดู สิบแปดจุดห้า โลไม่ยากและวิธีการพับคอคุณแค่ดึงตัวนี้นะครับดึงปุ๊บนะครับแล้วคุณก็ดึงลงมาแล้วคุณก็ดึงลงมาอีกหนึ่ง step แล้วคุณก็พับเก็บ ปุ๊บ ยกได้แล้วครับ ง่ายมากค่อนข้างสะดวกคุณจะข้ามขึ้นรถไฟฟ้าคุณจะไปอะไรต่างๆง่ายพอคุณลงเสร็จปุ๊บเนี่ย ปลดครับ แล้วก็ตบตัว safety lock อีกหนึ่งทีใช้งานดีมากราคานะครับของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทราคาก็อาจจะสูงกว่ารุ่นเก่าเพราะมันมีทั้ง option ความปลอดภัยมีไฟลงไฟเลี้ยวมีโช้คมีมอเตอร์มีแบตเตอรี่มีความเร็วที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นก็ลองตัดสินใจกันดูแล้วกันแต่โดยส่วนตัวผมมีตั้งแต่ตัว Gen หนึ่ง ninebot ใช้งานไม่เคยมีปัญหาเลยสำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับไว้พบกันใหม่รีวิวหน้าสวัสดีครับ